กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาเจอยโสธราศิริภาประภากรอีกแล้วนะคะในช่องนานาสาระท้องถิ่นนะคะที่ได้พยายามนำเสนอเรื่องราวดีๆนะคะในวันนี้นะคะยโสธราก็ได้กลับมาบ้านนะคะได้มาอยู่กับคุณแม่ประมาณ สามสี่ วันนะคะในเช้าวันนี้นะคะก็จะเป็นเช้าของวันที่สามนะคะที่ยโสธราจะกลับไปทำงานแล้วก็เลยวันนี้ก็เลยได้มานั่งคุยกันกับคุณแม่ก็เลยอยากนำภาพดีๆโมเมนต์นะคะได้มาคุยกันนะคะคุณแม่คะสวัสดีท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะอยากจะถามคุณแม่ค่ะว่าเอ่อสมัยแต่ก่อนนะคะคุณแม่สมัยนั้นมันเป็นยังไงบ้างคุณแม่มาอยู่บ้านศาลา อ่าใหม่ๆมันเป็นยังไงบริบทสมัยนั้นมันเป็นยังไงอยากให้คุณแม่เล่าให้ฟังถึงอ่าบรรยากาศสมัยนั้นนะคะและคุณแม่ทำอาชีพอะไรเลี้ยงลูกยังไงแบบไหนอย่างเงี้ยค่ะคุณแม่ ค่ะ
ครั้งแรกที่พ่อแม่พามาอยู่ที่บ้านศาลา แต่ก่อนมันมีแต่ป่า ยังไม่มีมีบ้านก็ยังไม่เป็นบ้านหรอกมันเป็นกระท่อมกระท่อมเขาทำอยู่สองสามหลังแค่นั้นเอง
อืม ที่หมู่บ้านศาลานี้ใช่ไหม
จ้า
สองสามหลัง
หมู่บ้านศาลากับบ้านถัดไปมันก็ ปีนบ้านหนองกรวดใช่ไหม
อืม
เออเขาจะอยู่สองสามหลังแต่มันไม่ได้มีบ้านอย่างทุกวันหรอกเขาจะทำกระท่อมกระท่อมอยู่
อืม
เออมีแต่ป่า น้ำก็อด น้ำก็ต้องไปตักไปหาบน้ำที่บ่อข้าวก็ต้องมาตำไม่ใช่มีโรงสีอย่างทุกวันนะ
อืม
เออเด็กทุกวันเขาสบาย เลยก็เขาไม่รู้ความลำบากไงสบายใช้เงินซื้ออย่างเดียวคนแต่ก่อนไม่ได้นะลำบากมาก
อืม อืมค่ะ
แม่นี่ มีน้องสิบคน แม่เป็นเออแม่เป็นคนโต
ว้าว
พ่อพามาอยู่ ออกจากอำเภอสำโรงทาบมาอยู่อำเภอสังขะ พ่อพามาตั้งแต่พศ สองพันห้าร้อยแปด
อืม
อืมสองพันห้าร้อยแปด เพราะแต่ก่อนก็ยังไม่มีโรงเรียนนะบ้านศาลาเนี่ยยังไม่มีโรงเรียนเลย
อืม อืม
พอแม่ตอนแม่อายุพศ สองพันห้าร้อยสิบสี่เขาเริ่มสร้างโรงเรียน อาคารเตี้ย
สองพันห้าร้อยสิบสี่
อืมอาคารเตี้ย รุ่นแรกก็คือนั่นแหละ รุ่นน้องของแม่ที่ ผู้ใหญ่ตาลนั่นแหละรุ่นแรกที่เรียนอ่ะ รุ่นแรก
อ๋อบ้านศาลาสามัคคีนะ
เออนั่นแหละ ทีนี้แม่ก็โตแล้วก็เลย
อืม
ให้น้องๆเขาเรียน แม่ก็เลยเอ้ยลำบากกับน้องเยอะ ต้องตำข้าวต้องตักน้ำต้องไปตักที่บ่อด้วย แต่ก่อนนะบ้านศาลามันกันดารมาก น้ำนี่ก็เราตื่นไปแต่ตีสี่บางวันก็เที่ยงถึงจะได้กลับบ้านได้น้ำหาบหนึ่ง อืม เอาไป เทไว้ในตุ่มเนาะหาบหนึ่ง ทีนี้เราก็มาอีกใช่ไหมกว่าจะได้ไปก็นู่นห้าโมงเย็น
อืม
กว่าจะได้จะหาบหนึ่งอีกน่ะเออ
อืม
ไปทางบ้านน่ะน้องอ่ะ กินหมดแล้ว กะกะลูกเยอะเนาะน้องสิบคนน่ะ
อืม หมายความว่าคุณแม่น่ะเป็นลูกสาวคนโตในครอบครัวนี้แล้วก็ท่านก็โตโตมาแล้วท่านก็ไม่ได้เรียนนะคะในรุ่นรุ่นหลังๆเนี่ยก็เริ่มมีโรงเรียนตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสิบสี่นะคะแต่ท่านเห็นว่าท่านโตแล้วท่านก็ไม่ได้เรียนก็เลยให้น้องน่ะเรียนนะคะซึ่งน้องก็ได้เรียนนะคะก็เริ่มต้นที่สองพันห้าร้อยสิบสี่นั่นน่ะมาแต่ว่างานหลักของท่านจริงๆก็คือต้องตำข้าวนะคะแล้วก็ต้องหาบน้ำ
อืมลำบากมากไหน ตึก
แล้วก็ท่านก็ไปหาบน้ำมาแล้วก็เอามาเทไว้ในตุ่มที่บ้านแล้วก็ไปหาบน้ำอีกนะคะแต่พอกลับมาถึงบ้านไอโอ่งนั้นก็ที่หาบตุ่มมาน้ำนั้นที่ก็หมดแล้วนะคะมันก็เลยตักเท่าไหร่ก็เลยไม่ไม่เต็มสักทีเพราะว่าด้วยความที่ว่าน้องของท่านเนี่ยมีประมาณถึงสิบไหม
หมด โอ้ย สิบคน
อ่าน้องน้องน้องของท่านสิบคน
พ่อแม่มีลูกสิบเอ็ดคน
นะคะท่านเป็นคนที่หนึ่งนะคะมันก็เลยกลายเป็นความยากลำบากนะคะ
โอ้ยลำบากมากแต่ก่อนน่ะแบบว่า แม่น่ะเริ่มหัดทำงานตั้งแต่อายุแปดขวบ พ่อแม่หัดให้ทำงาน ต้องไถนาน่ะไถควาย
อืม
เรายกไถไม่ไหวเราก็ต้องลากเอาไงจะทำยังไง ต้องช่วยแม่พ่อ
อืม
ถอนกล้ากะเราต้องฝึก อายุสิบ สองสิบสามนี่โอ้ทำทำช่วยพ่อช่วยแม่ได้เต็มที่เลยคนแต่ก่อนแต่เด็กทุกวันไม่ได้เรื่อง
อืม
เด็กทุกวันอยู่กับโทรศัพท์อย่างเดียวจริงถ้าเป็นแต่ก่อนน่ะ ถ้าเป็นแต่ก่อนกับกับเด็กสมัยทุกวันนี้โอ้มันแตกต่างกันมาก
แบบไหนคะคุณแม่แตกต่างกันยังไง
อืม คนแต่ก่อนนะเขาอดทนนะตื่นเช้านี่จะตื่นสายไม่ได้ ถ้าใครตื่นสายโดนแน่ เราต้องออกไป ทำงานช่วยพ่อช่วยแม่บางคนก็ ไปเก็บหอยบ้างไปจับตั๊กแตนมั่ง
แล้วแต่ใครจะไป
อืม
เลี้ยงชีวิตยังไง
กับภาษาของเด็กเนาะอืม
อืมอืม
ทีนี้ มันไม่ใช่ว่าตื่นขึ้นมีเงินเข้าร้านค้าอย่างทุกวันแต่ก่อนนะไม่มีหรอก แต่ก่อนร้านค้าจะมีขายแค่ปลาทูเค็ม กับเกลือกับพริกชูรสยังไม่มีนะ ข้าวต้มขนมอย่างทุกวันไม่มีถ้าไม่ทำเองไม่ได้กิน
ที่เป็นพวกขนมที่เราไปกินของวงของหวานโน่นนี่นั่นอันนี้เราคือเรา
เออ ต้องทำเอง
เราต้องทำเองใช่ไหม
เออต้องทำเอง สมัยทุกวันนะมีเงินอย่างเดียว
เดินเข้าร้านแล้วแต่จะซื้อ
แม้นแม้แต่พริกแม้แต่พริกยังตำไม่เป็นเลยนะคนทุกวันเนี่ยคนแต่ก่อนนะได้ทุกอย่าง ได้ทุกอย่าง ไม่อย่างนั้นนะว่าเลี้ยงลูกมาน่ะ สมัยปัจจุบันนะตั้งแต่ปู่ย่าตายายเรานะมันจะขนาดไหนมารุ่นเราก็ยังยังลำบากเลยใช่ไหม
เออใช่ใช่ขนาดว่ารุ่นก่อนๆก็ยังว่าลำบากมากในการดำรงชีวิตเนาะกับการหาแต่พอมาทุกวันเนี่ยมีรถเรือมีอินเทอร์เน็ตโลกจะเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนแต่ถ้าเราไม่กระตือรือร้นไม่ทำงานหรือไม่มีความคิดที่สามารถดำรงชีวิตตัวเองได้ก็ยิ่งลำบากกว่าเดิมอีกนะถ้าพูดไปนะคุณแม่เพราะว่า
อืม เออ ลำบาก เออ พูด
สมัยนั้นยังมีป่าเนาะยังมีป่ามีเขา
พูด เออเดินถ้า ช่วงช่วงหน้าหนาวเนาะช่วงเกี่ยวข้าวนี่
อืมอืมอืม
อันนี้ช่วงพฤศจิกาอะไรธันวา
อืม
เออนี่แหละนี่แหละ แต่ก่อนน่ะเขาไม่ได้ทำข้าวมะลิอย่างนี้นะเขาใส่ข้าวเม็ดเล็ก นู่นเขาจะเกี่ยวไปถึงเดือนอะไรเดือนสาม เดือนสี่ก็มีเออบางคน
มกรากุมภามีนาเมษา
ฝนยังตกลงมาอีกแล้วยังไม่เสร็จนะ
อ๋อ
เออก็
จนจนจะทำนาใหม่ไปแล้วใช่ไหม
เออต้องเกี่ยวมือแล้วก็เอามากองแล้วก็เราก็เออลงแขกถ้าคนไหนเขามีเยอะเขาก็ลงแขกมาช่วยกันตี
ตีใช่ไหม
เออทีนี้ก็ หาบ ลงแขกหาบช่วยกันหาบขึ้นยุ่งน่ะใครเขามีข้าวเยอะๆน่ะเอ้
อืมอืม
ยวันสองวัน เอาอยู่อย่างนั้นแหละเอ้ยลำบาก พูดไปน่ะ
เหมือนละครนะ
อืมอาชีพทำนานี่มันมันลำบากอยู่แต่ว่าถ้าเราทำได้มันก็สบายนะ ถ้าเราทำได้นะมันไม่เหมือนไปเป็นลูกจ้างเขา ต้องตื่นแต่เช้า ต้องเลิกงานดึกโอ้ ถ้าขยันอยู่ที่บ้านแบบนี้นี่ ก็สบายนะรวย แต่อยู่ที่บ้านได้ไหมไม่บางคนเนี่ย
ก็ไปขยันแต่ที่โรงงานเนาะ
อืมนั่นแหละ
ตื่นแต่เช้าตอกบัตรเข้าไปทำงานให้เขา
ไหมเราไปทำงาน อย่างนั้นเนาะไฟก็ของเขาน้ำก็ของเขา ห้องเช่าก็ของเขา เหมือนเราไปทำงาน
ไป
ให้เขา
อืม
อืมที่เหลือถึงเราจะได้
ซื้ออยู่ซื้อกินแค่นั้นเองนะแต่ว่าถ้าเราอยู่ที่บ้านลองให้ตื่นมาแต่เช้าแล้วทำทุกอย่างที่ขวางหน้าเนาะ
เออ ลำบาก โอ้ สบาย
คงจะแบบเหมือน
อืมอืมอืม
อยากนอนตอนไหนก็นอนได้อยากพักผ่อนตอนไหนก็พักผ่อนได้แล้วก็มีไร่นาสาโทก็สามารถปลูกผักสารพัดผักเนาะเวลามันแตกดอกออกผลก็สามารถเอาไปค้าขายโน่นนี่นั่นก็มันก็ได้ตังค์เหมือนกันนะยายนะจริงๆอืมอืม
สมัยแต่ก่อนเขาปลูกผักปลูกมะเขือพริกมะเขือไม่มีที่ซื้อหรอกต้องทำเองพวกถั่วพวกแตง เออต้องปลูกเอง
อืม
มีแต่ปลูกเองหมดเลยกระเทียมผักบัวผักกาดนี่ต้องปลูกกินเองเขาไม่ได้ว่าไปซื้อไอ้พวกที่มีสารพิษอย่างทุกวันหรอกทุกแต่ก่อนเขาทำกินเองเห็นคนแก่แต่ก่อนน่ะอายุ
ค่ะ
หกสิบเจ็ดสิบนี่ ยังหาบข้าวไปดำนาได้นะ ยังหาบข้าวนี่ไปส่งลูกที่นายังไปช่วยดำนาลูกได้ คนทุกวันน่ะสามสิบบนมาปวดเข่าแล้ว เอ๊ะอายุ ยังไม่สี่สิบเลยหัวขาวแล้วดู คนแต่ก่อนน่ะ แปดสิบนี่บางคนน่ะหัวยังไม่ขาวเลยผมยังดำเลย
อืมอืม
ไปไหนมาไหนได้สบาย คนทุกวันไม่ หกสิบก็จะไม่ถึงแล้วนะจะไปแล้ว
อืม อันนี้ก็คือคนอดีตกับคนปัจจุบันที่มีการใช้ชีวิตแบบแตกต่างกันก็ขึ้นอยู่กับการอยู่การกินอากาศแล้วก็อาหารที่เราบริโภคทุกวันนะคะดังนั้นก็ในคลิปนี้นะคะเราก็ได้มา
อื ม เขา เนี่ย คนแต่ก่อนนะเขาเขาหากินตามธรรมชาติ
อื
อืมนะเขาไม่ได้ซื้อแต่ของในตลาดมันทุกวันไม่รู้เขา
มอืมอืม
ทุกวันอะ
ผสมอะไร
พริกเขาก็มีมาขายแกงอะไรเขาก็มีมาขายแล้วก็ไปซื้อซื้อเอาเลยคนแต่ก่อนถ้าไม่ทำน่ะไม่ได้กินต้องหาเองทำเอง ผักต้องปลูกเองหาเอง โอ้ยนั่นคนแก่คนสมัยแต่ก่อนเขาถึงอายุยืน คนทุกวันน่ะ เทียบไม่ได้หรอก คนแต่ก่อนน่ะอายุยืนนะ คนทุกวันสบายเกิน เด็กทุกวันน่ะ บางคนน่ะสิบเอ็ดโมงนี่ยังไม่ตื่น ตื่นขึ้นทำอะไร พ่อแม่หุงข้าว ทำกับข้าวเรียบร้อยตื่นขึ้นมาเล่นโทรศัพท์ก่อนธุรกิจใหญ่เขา โอ้ใช่ไม่ได้แล้ว
คือเล่นโทรศัพท์นั้นคือไม่ใช่ว่าเล่นเพื่อหาเงินนะคะคือเล่นไปเฉยๆคือเล่นสนุกดูเกมดูอะไรตัวเองแต่ว่า
ไม่ เล่น
เสื้อผ้าก็ไม่อยากซักนะคะงานการอะไรก็ไม่อยากทำก็เลยกลายเป็นภาระให้กับพ่อแม่ทุกวันนี้ชุมชนบ้านนอกก็เป็นอย่างนี้แหละเด็กก็จะติดโทรศัพท์ก็จะคอหากันตลอดเวลาแต่ก็ไม่รู้ว่าเอาเงินมาเติมเน็ต อ่าจากใครพ่อแม่เติมให้แต่ก็พ่อแม่ก็ทำงานจนแทบจะเป็นจะตายนะคะ <laughs> ก็เลยมันก็เลยกลายเป็นยุคสมัยที่เอออ้าวถ้าใครสามารถที่จะบูรณาการตนเองดูแลตนเองได้เขาก็ดีไปรอดไปเนาะยายเนาะแต่ถ้าสมมติว่ามัวแต่เล่นมัวแต่อะไรอยู่นะคะก็ชีวิตนี้มันก็มันก็เติบโตไปทุกวันมันก็สูญเสียไปทุกวันคนอื่นเขาอาจจะมีเงินเก็บและเขาอาจจะมีงานทำและเขาอาจจะสู่โลกภายนอกเขาอาจจะเรียนรู้บนโลกออนไลน์แต่อีกคนหนึ่งเออกลับเสพแล้วก็เล่นกับมันสนุกกับมันไปแต่ละวันก็สูญเสียทั้งสายตาสูญเสียทั้งหน้าที่การงานแล้วก็กิจการงานอะไรก็ไม่ทำก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอันนี้ก็ยากลำบากกับเด็กในยุคปัจจุบันนะคะที่ที่เสพอย่างเดียวแต่ไม่สามารถสร้างมูลค่าให้กับตนเองหรือไม่สามารถทำงานบนโลกออนไลน์ได้มันก็เลยกลายเป็นภาระกับครอบครัวแล้วก็อาจจะแตกหักอาจจะทะเลาะกันโน่นนี่นั่นอาจจะเกิด
ค่ะ
อะไรกันหลายๆอย่างที่เราเห็นตามข่าวนะคะ ฉะนั้นในคลิปนี้นะคะเราจะ ฟังเฉพาะ บริบทตั้งแต่อดีตปัจจุบันการใช้ชีวิตการโน่นนี่นั่นนะคะ จากคุณแม่นะคะของอาจารย์ yasothara Siriphaptapagon เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เราจะไปฟังในเรื่องราวต่างๆอีกต่อไปค่ะ กราบขอบพระคุณกับสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ